ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะเอาละครับผมก่อนอื่นพี่จะขอกราบสวีสวัสดีชาวเรน่าฟรีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Za เกมมาดาฟักเกอร์กลับไปเนี่ยคนดีคือเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็หลังจากที่พี่ได้ลงคลิปไปนะครับเกี่ยวกับฉลองสามปี Free Fire และพูดถึงการรับสิทธิ์ขั้นสูงฟรีนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปย้อนดูเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับฉลองครบรอบสองปี Free Fire เขาแจกอะไรบ้างในสายฟรีรวมถึงสิทธิ์ขั้นสูงด้วยว่าแจกจริงหรือเปล่าในสองปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้โค้ดในสัปดาห์นี้นะเป็นโค้ดเกี่ยวกับกล่องสุ่ม skin ปืนสามารถดูได้ที่ตัว i เลยนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าไม่หาไม่เจอจริงๆก็ไปดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะพี่ลงไว้ให้แล้วนะครับเมื่อวานเนาะเอาละครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับน้องๆมาในส่วนของกิจกรรมครบรอบสองปี Free Fire นะครับเดี๋ยวเราย้อนอดีตไป ย้อนอดีตไปเมื่อประมาณเดือนสิงหาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีกิจกรรมครบรอบสองปี Free Fire นะครับผมมีอะไรบ้างในสองปี Free Fire สำหรับกิจกรรมแรกนะครับฉลองครบสองปี Free Fire คนนี้ขอจองกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเลือกตัวละครฟรีๆให้เลือกเลยหนึ่งตัวในนี้จะมีให้เลือกประมาณห้าตัวนะครับผมแต่บอกก่อนมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัวตรงตัวเติมอะไรขนาดนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีการแจกเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าฉลามอ่าสำหรับเมื่อปีที่แล้วคนนี้ขอจองเนี่ยก็คือสามารถเลือกรับตัวละครฟรีๆในวันนั้นได้เลยหนึ่งตัวฟรีๆนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปฉลองสองปีบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับกิจกรรมนี้คืออะไรบางคนอาจจะสงสัยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อต่อไปครับเป็นโหมดหัวโตที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงนั้นเลยเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาของปีที่แล้วนะเป็นโหมดหัวโตไม่ใช่ว่าเล่นแค่โหมดหัวโตเฉยๆเล่นแล้วคือจบคือลุ้นรับของฟรีด้วยเป็น skin แบบ rare นะครับผมอยากรู้ว่าเป็น skin อะไรสำหรับใครที่ดูไม่ทันเอ้ยไม่ใช่สำหรับใครที่มาเล่นไม่ทันเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับแล้วก็อีกอีก อีกกิจกรรมนะครับโกโก้ช็อกโกแลตนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีมีของฟรีทุกกิจกรรมเลยแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมคือ Free Fire ซ้อนสามนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยสำหรับกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูทีละกิจกรรมนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกสองปีคนนี้จองนะครับเอ้ยฉลองครบรอบสองปีคนนี้จองสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเขาเข้าเมื่อวันที่อ่าวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนสิงหาสองพันสิบเก้าก็คือปีที่แล้วไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามันมีสองวันนะครับผมให้เราเลือกกดรับนะครับเนี่ยเขาบอกว่าจองตัวละครที่ชอบนะครับผมจองตัวละครที่ชอบอ่าในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสามเนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบสามเราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการตัวไหนนะครับผมแล้วก็สามารถรับฟรีได้วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับก็คือสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับอันนี้รับตัวละครฟรีๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับนี่เลยครับผมเป็นเกี่ยวกับบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับฉลองสองปีบลูเบอรี่ชีสเค้กก็คือเราต้องไปหานะครับในส่วนของบลูเบอรี่ชีสเค้กอันนี้จะมีเค้กสีเหลืองแล้วก็สีชมพูในการหาโทเค็นอันนี้นะครับแต่พี่ไม่แน่ใจแล้วว่ามันหายังไงนะครับเพราะว่าพี่ก็ลืมแล้วปีที่แล้วขี้เกียจย้อนดูคลิปนะครับก็น่าจะไปหาแบบโทเค็นที่มัน drop นะครับผมในส่วนของสีชมพูเนี่ยก็คือยิงทำ damage นะครับถึงจะได้รับนั่นเองแต่ส่วนสีเหลืองน่าจะเก็บตามพื้นที่ map นะครับอันนี้ก็ถ้าถูกผิดไงต้องขออภัยด้วยเพื่อแลกรับของนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของอ่าของรางวัลมีอะไรบ้างอ่าเกาะรอนะครับผมเป็น item ที่ไว้ตั้งตอนเกาะรอแล้วก็กระเป๋าครบรอบสองปี skin ระเบิดฟรีๆฉลองสองปีแล้วก็ท่าโยกสะบัดนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของของฟรีในฉลองครบบลูเบอรี่ชีสเค้กนะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปที่ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับน้องๆอ่ะในส่วนของกิจกรรมต่อไปเป็นอันนี้เลยนะครับ login รับโลริปนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับรับอมยิ้มนะครับผมเมื่อรับไปแล้วนะครับเราจะเอาเจ้าตัวนี้ไปเล่นกิจกรรมอะไรอ่าน้องๆคงสงสัยนะครับเอาไปเล่นในกิจกรรมของซ้อนสามนะครับผมอ่าในส่วนของกิจกรรมซ้อนสามนะครับเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้ากิจกรรมนี่มันจะมีหน้าแพลตฟอร์มอ่ะหน้าแพลตฟอร์มประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีกิจกรรมหลักๆนี่เลยจะมีหน้าหลักนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมฉลองครบรอบสองปี Free Fire นะครับก็จะมีชัวร์ รวบรวมชั่วโมงเล่นเกมสะสม สี่สิบแปด ล้านชั่วโมงนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านเนี่ยจะได้รับในส่วนของโกเรียนห้าใบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านชั่วโมงจะได้รับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับสองกล่อง แล้วก็อ่าสองร้อย ล้านจะได้รับเป็นส่วนรูปโปรไฟล์นะครับ ฉลองครบ สอง ปี Free Fire ก็คือวิธีการเก็บชั่วโมงนะครับเขาไม่ได้รวมแค่เราคนเดียวเขารวมกันทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับประเทศไทยเนาะรวมทุกคนเลยนะครับเมื่อชั่วโมงครบปุ๊บมันจะสามารถกดแลกหรือว่ากดรับได้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมหน้านี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีอีกนะครับผมในส่วนของกิจกรรมต่อไป อันนี้ก็จะเป็นในหน้าแพลตฟอร์มที่แบบรวมกิจกรรมนะนี่ก็คือ ยี่สิบสี่ สิงหานี้ ฉลอง Free Fire ครบรอบ สอง ปีนะครับก็ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบเอ็ด เนี่ยก็คือเปิดเกมมาเนี่ยได้รับเลยในส่วนของหมวกนะครับตัวสุ่ม skin ปืน airboard นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด รับไปเลยสำหรับ lollipop นะครับที่ไปเล่นในกิจกรรมซ้อนสามเดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดถึงซ้อนสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีสำหรับกิจกรรมซ้อนสามเล่นยังไงแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมวันเดียวนะครับลุ้นรับไปเลยไม่ได้ลุ้นรับดิรับไปเลยนะครับผมในส่วนของตัวละครฟรีๆหนึ่งตัวเค้กม่วงมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแลกอ่าบลูเบอรี่ชีสเค้กนั่นเองนะครับแล้วก็นี่เสกความสุขคูณสามนะครับฟาร์มผนึกแห่งอันนี้ก็ลุ้นรับอ่าในส่วนของลูกแก้วด้วยนะครับแล้วก็อ่าเว็บไซต์สองปี Free Fire ก็จะมีการแจกของแบบเยอะแยะเลยเนี่ยนี่ก็เยอะแยะเลยเราไม่พูดถึงดีกว่าแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นโหมดหัวโตได้รับฟรีเลยในส่วนของแมวนะครับผมเป็นอ่าคู่หูสัตว์เลี้ยงเนาะแล้วก็มีของมากมายเลยมีทั้งแจกวงแจกอะไรเยอะแยะพี่ก็จำไม่ได้แล้วคือมันเยอะมากนะครับสำหรับฉลองครบรอบสองปี Free Fire นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกิจกรรมซ้อนสามกันต่อเลยดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมซ้อนสามนะครับมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ในส่วนของกิจกรรมซ้อนสามนะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมซ้อนสามนะครับลุ้นรับของไปเลยขั้นต่ำก็คือ airboard นะครับแล้วก็ตัวสุ่ม skin ปืนสามใบแล้วก็ชุดนี้นะครับฟรีๆชุดแรกทั้งชุดเลยส่วนวิธีการแลกรับการเล่นนะครับผมน้องๆสังเกตดีๆตอนแรกมันจะเต็มกระดานนะอันนี้ก็คือเล่นไปสักพักแล้วแหละก็คือมันเหมือนกับคล้ายบิงโกนะทำให้มันเรียงกันนั่นเองนะครับเรียงสามมันก็จะตัดไปอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ไออมยิ้มอ่ะก็คือตัวที่ทำให้เราได้แบบเคลื่อนตัวอื่นนั่นเองถ้าเราไม่มีอมยิ้มเราไม่สามารถย้ายตัวอื่นได้นะและโทเค็นระเบิดก็คือมันจะระเบิดจุดจุดหนึ่งแบบบุ้มไปเลยนะครับประมาณนี้เพราะว่าพี่ก็จำไม่ได้แล้วแหละมันก็หนึ่งปีหนึ่งปีผ่านมาแล้วนะครับเพราะพี่เล่นตั้งแต่ปีแรกเลยนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมฉลองครบสองปี Free Fire นะเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าฉลองครบสามปี Free Fire มีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างรับของฟรีอะไรบ้างก็น่าจะเข้าประมาณเดือนสิงหานะถ้าจำไม่ผิดนะก็ประมาณเดือนสิงหานะครับผมก็กลางเดือนไปปลายเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะแจกของฟรีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมกันต่อเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ๆเยอะแยะเลยเออเย้เทโคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนเลยว่ามีอะไรที่ผ่านเงินเราได้บ้างนะครับน้องๆโอเคสำหรับกิจกรรมแรกมันอยู่ใน Lucky Royale เลยนะครับน้องๆเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเอ่อเจ้านี่เลยเป็นชุดอะไรเอ่ยเซตเอ่อ Green Diamond นะครับผมแล้วก็มีเซตอันนี้เป็นเซตที่แบบมีอยู่แล้วนะครับเซตสดใสเนาะอันนี้เขาบอกว่าให้เราเลือกสองชิ้นที่เราไม่ต้องการนะครับผมสิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือเอ่อ มันมีแล้วเนี่ยมันมีแล้วนะครับก็กดยืนยันไปนะครับผมไม่ต้องการเนาะมันก็จะลบออกหรือว่าเอาออกไปนะครับหลังจากนั้นเราก็หมุนหมุนเก้าเพชรก่อนเลย step แรกนี่ครับมาดูมันก็ยังไม่ออกแหละธรรมดามันต้องออกแบบของเกลือๆก่อนนะครับเนี่ยต้องออกพวกแอร์บง airboard ก่อนนะครับเป็นธรรมดาต่อไปสี่สิบเก้าครับก็ติ้ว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 ไปนะครับผมแล้วก็น่าจะเนี่ย อ้าวออกเป็นการ์ดความทรงจำนั่นเองนะครับแล้วก็ของรางวัลในนี้ก็มีด้วยนะครับในนี้ก็เหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็จะได้รับในส่วนของอันนี้ใครเอ่ย <laughs> ใครชวนมาเนี่ยอันนี้ก็จะรับอ๋อในส่วนของตัวสมุน skin ปืนสองใบนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะรับเป็นบัตร Evolution สองใบเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากได้จริงๆก็สุ่มได้นะครับน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวลองเอ่อเก้าสิบเก้าเพชรต่อมันก็คือบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยก็คือสำหรับใครที่แบบไม่มีเซตพวกนี้มันก็คุ้มนะครับแต่สำหรับพี่ก็มันไม่คุ้มแล้วแหละเพราะว่าพี่มีเกือบหมดแล้วนะครับยกเว้นไอ้เจ้าเซตที่เอาเข้ามาใหม่คือเซต Green Diamond นั่นเองนะครับแล้วก็ยังจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนอันนี้เป็นกิจกรรมปืนโหดนะครับผมสามารถลงไปสังหารตามจำนวนที่กำหนดนะครับรุ่นรับของฟรีๆไปเลยตั้งแต่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง หนึ่งวันนะครับแล้วก็กล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มรวมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ป่าวะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบรวมทั้งหมดวันละสิบกล่องนะครับรับกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็แค่ลงไปสังหารศัตรูตามจำนวนที่เขาขอมานั่นเองนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมครับตอนนี้มันอยู่ในร้านค้านั่นเองนะครับเกี่ยวกับ skin สัตว์เลี้ยงยัดเข้นี่เลยโอ้ ตอนนั้นนะครับพี่จำได้นะสุ่มแทบเป็นแทบตายหมดตั้งหลายพันเพชรนะคือพี่ยังมีโทเค็นที่ว่าไว้แลกอยู่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูมันยังอยู่ในไหนเอ่ยโทเค็นที่ไว้แลกช่างมันเพราะว่าพี่ขี้เกียจเปิดนะยังมีอยู่เลยนะครับเขาเอาเข้ามาขายซะแล้ว <laughs> มีหลายๆคนเสียใจแล้วแบบเอ้ยพี่เอามาขายไวจังเอาเข้ามาขายไวจังอันนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเก้าอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็อ่าทั้ง skin นะครับเพิงโลกันนะครับผมอันนี้พี่ก็จะซื้อ skin เนาะเพราะว่าพี่มีสัตว์เลี้ยงละแต่พี่ยังไม่มี skin นะครับพี่ก็จะทำการซื้อไปแล้วกันอ่ามันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเองนะครับมีคูปองลดราคาหรือเปล่าไม่มีนะ โอเคซื้อไปนะครับสำหรับ skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็คุ้มอยู่นะครับ <laughs> ดีกว่าไปสุ่มเยอะเลยตอนนั้นสุ่มหมดไปตั้งพันสองพันเพชรนะยังไม่ได้ skin เลยก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ skin สัตว์เลี้ยงเย้เคการแลกซื้อนะครับจากปกติลดไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อเก็บไว้แล้วกันโอเคคุ้มอยู่โอเคครับผมตอนนี้ก็น่าจะหมดละสำหรับ กิจกรรมต่างๆนานาที่อยู่ในเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe เราเจอกัน อี พี หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ อี พี นี้พี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า วันนี้ บ๊ายบาย